ทุกคนเคยเห็นเจ้าแมวตัวนี้ไหมคะ เจ้าแมวตัวนี้มีชื่อว่า คุซาโนะเนโกะ คุซาโนะเนโกะ แมวหญ้า แล้วมันคืออะไรกันแน่ หรือแปลว่าแมวที่อยู่บนหญ้า งงละสิ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าแมวหญ้าตัวนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ คำว่าคุซาโนะเนโกะล้อมาจากคำว่าคุซาโนเนะที่แปลว่ารากของต้นหญ้า ซึ่งเป็นที่มาของชื่อโครงการ The Grant Assistance for Grassroots Human Security Projects หรือที่เรียกย่อๆว่าโครงการ GGP โครงการนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลญี่ปุ่นให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศไทย มุ่งเน้นการสนับสนุนการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจในระดับพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร การศึกษา สวัสดิการสังคมและอื่นๆ อีกมากมาย จำนวนเงินสนับสนุนที่ให้ในแต่ละโครงการนั้นจะมากถึง 10 ล้านเยน หรือประมาณ 2.5 ล้านบาท แล้วองค์กรแบบใดบ้างที่สามารถสมัครเข้ามาร่วมงานกับพวกเรา เบื้องต้นจะต้องเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร อาทิ องค์กรพัฒนาเอกชน NGO สถาบันการแพทย์ สถาบันการศึกษา หน่วยราชการในท้องถิ่นเป็นต้น โครงการ GGP นั้นถือได้ว่าเป็นการสนับสนุนโครงการที่เป็นประโยชน์โดยตรงกับประชาชนในพื้นที่เป้าหมาย และรัฐบาลญี่ปุ่นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสนับสนุนเช่นนี้ จะทำให้มิตรภาพระหว่างไทยกับญี่ปุ่นแน่นแฟ้นมากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อซูซูกิผู้รับผิดชอบโครงการ GGP สถานทูตญี่ปุ่นครับ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครโครงการปีงบประมาณ 2567 ครับสำหรับรายละเอียดสามารถดูได้ที่โฮมเพจสถานทูตญี่ปุ่น ปิดรับสมัครวันที่ 31 มีนาคมครับ สมัครกันมาเยอะๆนะครับ